คุณเคยเขินที่จะยิ้มเพราะฟันเหลืองหรือเหงือกไม่แข็งแรงหรือไม่ ในประเทศไทย นิสัยชอบดื่มชานมและกินอาหารรสเผ็ดเปรี้ยวทำให้ฟันและปากของเราต้องทำงานมาก สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีแบบไทยๆ วันนี้เราจะมาสำรวจวิธีดูแลฟันและปากของคุณให้มีรอยยิ้มที่มั่นใจและสดใส โดยไม่ต้องเสียเงินเป็นล้านล้านบาทให้หมอฟัน ฟันเหลืองจากชา กาแฟ หรือเหงือกที่อ่อนแอจากพฤติกรรมการกิน ล้วนเป็นปัญหาที่คุ้นเคยกันดี
รอยยิ้มที่สดใสไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณของสุขภาพที่ดีอีกด้วย โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เราชื่นชอบอาหารรสเผ็ด การดูแลช่องปากด้วยวิธีธรรมชาตินั้นทั้งประหยัดและปลอดภัยในวิดีโอนี้ เราจะแบ่งเป็นเคล็ดลับง่ายๆ 3 ประการโดยใช้ส่วนผสมที่คุ้นเคย เช่น มะนาว น้ำมันมะพร้าว และเคล็ดลับการกินไม่กี่อย่างเพื่อให้ฟันขาวและเหงือกแข็งแรง ทั้งหมดทำได้ง่ายๆที่บ้าน เหมาะกับวิถีชีวิตที่เร่งรีบของคนไทย
ไอเดียที่ 1 ฟันขาวอย่างปลอดภัยด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ คุณเคยยืนยิ้มหน้ากระจกแล้วยิ้มกว้างๆ แต่แล้วก็หยุดกระทันหัน เพราะฟันของคุณไม่ขาวอย่างที่ต้องการหรือไม่ ในประเทศไทยที่ผู้คนต่างชื่นชอบชานมไข่มุก กาแฟดำเข้มข้น หรือแกงกะหรี่สีแดงสด ฟันเหลืองแทบจะกลายเป็นเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญ แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะเผยเคล็ดลับง่ายๆ ให้คุณมีรอยยิ้มที่สดใส โดยไม่ต้องไปพบทันตแพทย์ เพียงแค่ใช้ส่วนผสมที่คุ้นเคย2อย่างในครัวไทย นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาและน้ำมะนาว ซึ่งเป็นฮีโร่2อย่างที่ช่วยขจัดคราบเหลือง ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น
ฟันเหลืองปัญหาสำหรับทุกคน ฟันเหลืองเป็นปัญหาทางทันตกรรมที่พบบ่อยที่สุด โดยเฉพาะสำหรับพวกเราชาวไทย ลองนึกดูสิ การดื่มชาไข่มุกเย็นๆสักแก้วในตอนบ่าย ต้มยำรสเผ็ดสักถ้วยในมื้อเย็น หรือแม้แต่การจิบซีอิ๊วดำขณะกินส้มตำ สิ่งเหล่านี้ล้วนทิ้งรอยไว้บนฟันของคุณได้ คราบเหล่านี้ไม่ได้มาจากอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น แต่ยังมาจากคราบพลักบุหรี่ หรือแม้กระทั่งอายุ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด ฟันเหลืองอาจทำให้คุณไม่กล้ายิ้ม โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยที่การยิ้มถือเป็นประตูสู่ความเป็นมิตรและการสื่อสาร
แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ฟันเหลืองไม่ใช่แค่ปัญหาทางความงามเท่านั้น หากไม่ได้รับการรักษา คราบพลักอาจแข็งตัวเป็นหินปูน ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่แบคทีเรียเจริญเติบโต ทำให้เกิดฟันผุหรือโรคเหงือกอักเสบ ดังนั้น การดูแลให้ฟันขาวจึงไม่เพียงแต่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องสุขภาพช่องปากของคุณในระยะยาวอีกด้วย
ทำไมต้องเลือกเบกกิ้งโซดาและน้ำมะนาวตอนนี้ คุณอาจคิดว่าถ้าอยากมีฟันขาวขึ้น ฉันคงต้องไปหาหมอฟันหรือซื้อแผ่นฟอกฟันขาวง่ายๆ แค่นี้เอง แต่เดี๋ยวก่อน วิธีเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีราคาแพงเท่านั้น การรักษาฟันขาวที่หมอฟันอาจมีราคาหลายหมื่นบาท แต่ยังมีความเสี่ยงอีกด้วย สารเคมีที่รุนแรงในแถบฟอกสีฟันหรือผลิตภัณฑ์ดูแลฟันสามารถกัดกร่อนเคลือบฟัน ทำให้เกิดอาการเสียวฟัน หรือทำให้เหงือกระคายเคืองได้หากไม่ได้ทำอย่างถูกต้อง
ในทางตรงกันข้ามเบกกิ้งโซดาและน้ำมะนาวเป็นสารธรรมชาติ ประหยัดและหาได้ง่ายมาก เบกกิ้งโซดาหรือที่เรียกอีกอย่างว่าเบกกิ้งโซดาเป็นสารกัดกร่อนอ่อนๆ ที่ทำหน้าที่เป็นแปรงสีฟันธรรมชาติ เพื่อขจัดคราบและคราบพลัคโดยไม่ทำลายเคลือบฟัน ในขณะเดียวกันน้ำมะนาว ซึ่งเป็นมะนาวไทยขนาดเล็กที่มีกลิ่นหอม ซึ่งเราใช้ทำน้ำปลาหรือสลัดบ่อยๆ มีกรดซิตริกจากธรรมชาติ ซึ่งช่วยสลายพันธะของโมเลกุลที่ทำให้เกิดคราบบนผิวฟัน ที่สำคัญกว่านั้น วิธีนี้มีค่าใช้จ่ายเพียงประมาณ 20-30 บาทสำหรับการใช้งานหลายสิบครั้ง เมื่อเทียบกับแผ่นฟอกสีฟันหนึ่งกล่องที่ราคาหลายร้อยบาท ยิ่งไปกว่านั้น วิธีนี้ยังเหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทย มะนาวเป็นส่วนผสมที่คุ้นเคยในทุกครัวเรือน ตั้งแต่หม้อไฟรสเผ็ดไปจนถึงซอสจิ้ม เบกกิ้งโซดาหาซื้อได้ง่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของชำ คุณไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ราคาแพง หรือกังวลกับสารเคมีแปลกๆ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่บ้าน คุณก็จะมีวิธีแก้ปัญหาที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และประหยัดเงิน
คำแนะนำโดยละเอียดตอนนี้ไปลองเคล็ดลับนี้ในครัวกันเลย ต่อไปนี้เป็นคำแนะนำทีละขั้นตอนในการฟอกสีฟันด้วยเบกกิ้งโซดาและน้ำมะนาว ส่วนผสมที่ต้องเตรียมเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านเบเกอรี่ ราคากล่องใหญ่เพียง 20 บาทเท่านั้น น้ำมะนาวสด 5 หยด เลือกมะนาวไทยลูกเล็กฉ่ำๆที่มีกลิ่นหอมและอุดมไปด้วยกรดธรรมชาติ น้ำกรอง 10 หยด เพื่อทำให้ส่วนผสมข้นขึ้น ทำให้แปรงฟันได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์ชามเล็ก ช้อนเล็ก และแปรงสีฟันขนนุ่ม
ขั้นตอน ผสมส่วนผสมในชามเล็ก ใส่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา เติมน้ำมะนาวสด 5 หยด คุณจะเห็นส่วนผสมเป็นฟองเล็กน้อย นั่นเป็นสัญญาณว่ากรดในมะนาวกำลังทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดา เติมน้ำกรอง 10 หยด คนให้เข้ากันจนกลายเป็นส่วนผสมที่ข้นเหมือนยาสีฟัน แปรงฟัน ใช้แปรงสีฟันขนนุ่ม หยิบส่วนผสมออกมาเล็กน้อยแล้วแปรงฟันเบาๆ เน้นที่เขย่าบริเวณที่มีคราบ เช่น ฟันหน้าหรือเขี้ยว แปรงฟัน 1-2 นาที ไม่จำเป็นต้องขัดแรง เพราะเบกกิ้งโซดาจะทำการขัดฟันเรียบร้อยแล้ว บ้วนปาก หลังจากแปรงฟันแล้ว ให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดเพื่อขจัดส่วนผสมออกให้หมด คุณสามารถบ้วนปากอีกครั้งด้วยน้ำอุ่น เพื่อให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้น ความถี่ทำเพียงสัปดาห์ละ2ครั้ง เช่น วันพุธและวันอาทิตย์ หลังจาก 3-4 สัปดาห์ คุณจะสังเกตเห็นว่าฟันของคุณขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟันของคุณมีคราบจากชาหรือกาแฟ
หมายเหตุสำคัญ อย่าทำมากเกินไป การใช้มะนาวมากเกินไปหรือแปรงฟันบ่อยเกินไปอาจทำให้เคลือบฟันสึกกร่อน เนื่องจากกรด ควรแปรงฟันด้วยปริมาณและความถี่ที่เหมาะสม ฟันที่บอบบาง หากคุณมีฟันที่บอบบาง ให้ลดปริมาณลงเหลือ 3 หยดของน้ำมะนาว แล้วทดลองกับบริเวณเล็กๆ ก่อน หากคุณรู้สึกไม่สบาย ให้หยุดและปรึกษาทันตแพทย์ของคุณ วิธีเก็บรักษา ควรผสมส่วนผสมนี้ใหม่ทุกครั้ง เพราะน้ำมะนาวจะสูญเสียประสิทธิภาพเมื่อทิ้งไว้เป็นเวลานาน เบกกิ้งโซดาควรเก็บไว้ในที่แห้งและสามารถใช้ได้นานหลายเดือน
เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อรอยยิ้มที่ขาวสดใสยาวนาน ให้ใช้สูตรนี้ร่วมกับนิสัยง่ายๆ 3 ประการบ้วนปากหลังจากดื่มชานม ใช้น้ำกรองหรือน้ำเกลือเจือจางเพื่อลดคราบพลักจากน้ำตาลและสีผสมอาหาร ใช้หลอดเมื่อดื่มกาแฟชา หรือน้ำอัดลม ให้ใช้หลอดช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องดื่มสัมผัสกับฟันโดยตรง แปรงฟันให้ถูกวิธี ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์และแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง โดยเฉพาะหลังจากรับประทานอาหารสีเข้ม เช่น แกงมัสมั่น
คุณเคยลองฟอกสีฟันที่บ้านหรือไม่ มีใครใช้เบกกิ้งโซดาหรือมะนาวเพื่อฟอกฟันหรือไม่ โปรดแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ และหากคุณวางแผนที่จะลองเคล็ดลับนี้ โปรดแจ้งให้เราทราบว่าคุณคาดหวังผลลัพธ์อย่างไร นี่คือความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อย ทำตามสูตรนี้เป็นเวลา2 สัปดาห์ แล้วกลับมาแสดงความคิดเห็นเพื่ออวดรอยยิ้มใหม่ของคุณ
2. ดูแลเหงือกให้แข็งแรงด้วยน้ำมันมะพร้าว รอยยิ้มที่สวยงามไม่ได้ต้องการแค่ฟันขาวเท่านั้น แต่ยังต้องการเหงือกที่แข็งแรงด้วย คุณรู้หรือไม่ว่าแบคทีเรียในปากสามารถเข้าสู่กระแสเลือด ส่งผลต่อหัวใจและสมองของคุณในประเทศไทย น้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นส่วนผสมที่คุ้นเคยในส้มตำหรือแกง ถือเป็นเคล็ดลับดั้งเดิมในการปกป้องเหงือกของคุณ
เทคนิคนี้เรียกว่าการอมน้ำมัน ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้กันมาหลายพันปีแล้ว น้ำมันมะพร้าวมีกรดลอริกซึ่งสามารถฆ่าแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก โรคเหงือกอักเสบ และคราบพลัคได้ การศึกษาวิจัยจากวารสารทันตกรรมอินเดียพบว่าการอมน้ำมันด้วยน้ำมันมะพร้าวมีประสิทธิภาพเท่ากับน้ำยาบ้วนปากเฉพาะทางในการลดอาการเหงือกอักเสบ ที่สำคัญกว่านั้น เป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีและทำได้ง่าย วิธีการมีดังนี้ นำน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 1 ช้อนโต๊ะ ใช้ปรุงอาหารก็ได้ กลั้วน้ำมันในปากเป็นเวลา 10-15 นาที โดยกดน้ำมันผ่านฟันราวกับว่าคุณกำลังบ้วนปากด้วยน้ำ บ้วนน้ำมันลงในถังขยะ อย่าบ้วนทิ้งในอ่างล้างจาน เพราะอาจทำให้ฟันอุดตันได้ บ้วนปากด้วยน้ำอุ่นและแปรงฟันตามปกติ ทำสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยควรทำในตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารเพื่อความสบายใจยิ่งขึ้น คุณสามารถอุ่นน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยก่อนใช้ หลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ คุณจะสังเกตเห็นเหงือกเป็นสีชมพูและลมหายใจสดชื่นขึ้น นี่คือความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อย ลองทำ oil pulling 3 ครั้งในสัปดาห์นี้ และบอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกอย่างไร มีใครเคยใช้น้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพช่องปากหรือไม่
เคล็ดลับที่ 3 โภชนาการเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง คุณรู้หรือไม่ว่าทุกคำที่คุณกินเข้าไปไม่เพียงแต่จะตอบสนองต่อมรับรสของคุณเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อฟันและเหงือกของคุณด้วยในประเทศไทย เราหลงใหลในชาหวาน น้ำอ้อยเย็นๆในแก้ว หรือขนมมะพร้าวหอมๆที่ตลาดกลางคืน แต่ระวังไว้ น้ำตาลคือศัตรูแอบแฝงของเหงือกที่แข็งแรง วันนี้เราจะเปิดเผยวิธีการกินอย่างชาญฉลาด เพื่อให้รอยยิ้มของคุณสดใสตามแบบฉบับไทย
น้ำตาลและวิตามินซีเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้ น้ำตาลไม่เพียงแต่ทำให้ฟันผุเท่านั้น แต่ยังทำลายเหงือกอย่างเงียบๆอีกด้วย เมื่อคุณกินขนมหวานมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นชาไทยโมจิ หรือเครื่องดื่มชูกำลัง ร่างกายจะให้ความสำคัญกับการดูดซึมกลูโคส ทำให้วิตามินซีซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับเหงือกที่แข็งแรงลดลง การขาดวิตามินซีทำให้เหงือกหลวม มีเลือดออกง่ายเมื่อแปรงฟันและเป็นช่องทางให้แบคทีเรียเข้าสู่กระแสเลือด ส่งผลต่อหัวใจและสมอง การศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าเหงือกที่อ่อนแออาจเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรัง ดังนั้นการดูแลเหงือกจึงไม่ใช่แค่เรื่องของรอยยิ้มเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสุขภาพโดยรวมด้วย
ในทางตรงกันข้ามวิตามินซีเป็นฮีโร่ที่ช่วยสร้างคอลลาเจนใหม่ เหงือกให้แข็งแรง และป้องกันแบคทีเรีย ในประเทศไทย เราโชคดีที่มีอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีมากมายในอาหารประจำวันของเรา การรับประทานไม่เพียงแต่จะช่วยให้เหงือกของคุณแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังทำให้คุณมีพลังอีกด้วย ซึ่งสอดคล้องกับจิตวิญญาณของไทยที่สดใส
เพิ่มวิตามินซีให้กับอาหารไทยของคุณ รวมอาหารไทยที่อุดมไปด้วยวิตามินซีเหล่านี้ไว้ในเมนูของคุณเพื่อให้เหงือกและฟันแข็งแรง ฝรั่งไทยที่ฉ่ำน้ำ1ลูกมีวิตามินซีมากกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันถึง2เท่า รับประทานสดๆ หรือทำสลัดฝรั่งรสเผ็ดกรอบที่ทั้งอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ มะนาว เจือจางน้ำมะนาวแล้วดื่มในตอนเช้า หรือใช้เป็นน้ำจิ้มส้มตำเพื่อเพิ่มรสชาติและปกป้องเหงือกของคุณ พริกหยวก เพิ่มพริกหยวกสีแดงหรือสีเหลืองในผัดผัก ผัดไทย หรือสลัดเพื่อเพิ่มสีสันและวิตามินซี เคล็ดลับการกินอย่างชาญฉลาด หากต้องการลดผลกระทบที่เป็นอันตรายจากน้ำตาล ให้ลองเคล็ดลับเหล่านี้ เปลี่ยนขนมหวาน แทนที่เครื่องดื่มอัดลมด้วยชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล น้ำมะพร้าวสด หรือชาจัดมินหอมกรุ่น เลือกผลไม้ หากคุณอยากทานขนมหวาน ให้ทานมะม่วงสุกสับปะรด หรือทุเรียนแทนลูกอม รับประทานอาหารให้ตรงเวลา หลีกเลี่ยงการทานขนมหวานก่อนนอน เนื่องจากแบคทีเรียในช่องปากจะออกฤทธิ์มากขึ้นในตอนกลางคืน
ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ที่แผงขายอาหารริมทางในกรุงเทพ กำลังเพลิดเพลินกับสลัดฝรั่งรสเผ็ดพร้อมจิบน้ำมะนาวเย็นๆ นอกจากจะอร่อยแล้ว คุณยังบำรุงเหงือกของคุณด้วย ในวัฒนธรรมไทย มื้ออาหารเป็นโอกาสในการสร้างสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ทำให้มื้ออาหารมีความหมายมากขึ้นด้วยการเลือกอย่างชาญฉลาด
อาหารไทยจานใดที่มีวิตามินซีสูงที่คุณชอบมากที่สุด เป็นสลัดฝรั่ง ผัดไทยพริกหยวก หรือน้ำมะนาวสด แสดงความคิดเห็นตอนนี้เพื่อแบ่งปันกับฉัน ความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อย เพิ่มอาหารที่มีวิตามินซีสูงในอาหารของคุณในสัปดาห์นี้ และบอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกอย่างไร
เริ่มต้นเลยวันนี้ ลองใช้เคล็ดลับ 3 ข้อเหล่านี้และสัมผัสถึงความแตกต่าง อย่าลืมกดไลค์วิดีโอ แชร์ให้เพื่อนของคุณ และสมัครรับข้อมูลจากช่องเพื่อรับเคล็ดลับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพแบบไทยๆ เพิ่มเติม มีสุภาษิตไทยที่ว่า รอยยิ้มที่สวยงามเปรียบเสมือนดอกบัว สุขภาพที่ดีเปรียบเสมือนไข่มุก ปล่อยให้รอยยิ้มของคุณเปล่งประกาย แสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณจะลองเคล็ดลับใดก่อน เรารอคอยที่จะได้ยินจากคุณ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า